เออใครมี ทำอะไรหรือเปล่า
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ภิกษุสงฆ์จำพรรษาแล้วก็จะมี
อืม
เทศกาลถวายเทียนพรรษาเจ้าค่ะลูกขอหลวงปู่เมตตาให้ทราบถึงอานิสงส์ในการถวายเทียนพรรษาเจ้าค่ะ
อ๋อที่นั่นก็จะไม่มืดเลย อ่า ไม่ว่าจะเป็นเทียนหรือจุดถางมาที่อะไรก็ตามถวายนิออนไฟฟ้าอะไรก็ตาม ให้เกิดความสว่าง ไปสงทำให้บุคคลนั้น เมื่อประพฤติปฏิบัติในทางเดินแห่งมรรคศีลสมาธิปัญญาที่ได้ชิบจักขุญาณ เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะพูดง่ายๆว่าจะรู้แจ้งแทงตลอดในธรรมได้ง่าย นะ เออเราก็ต้องอธิษฐานบุญกุศลที่ข้าพเจ้าในจุดถางประทีปโคมไฟ ถวายเทียนเข้าพรรษาก็ดีให้พระภิกษุสามเณร ถ้าถามว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย พระภิกษุสามเณรเขาจะได้ใช้เทียนจุดมาอ่านตำรับตำราบ้างหรือเปล่า แต่กลายเป็นประเพณีใช่หรือเปล่าแต่เมื่อก่อนเขามีไฟฟ้าหรือเปล่าจ๊ะ คำว่าประเพณีนี้มันมีอานิสงส์ในตัวอยู่แล้ว นะ เพราะการจุดที่หรือจุดเทียนนะถวาย มันเป็นของ ทำให้จิตเราเนี่ยเข้าถึงบุญกุศลไหม เข้าถึงปิติหรือเปล่า อ่า และเป็นการเจริญศาสนา ในวัฒนธรรมประเพณีขนบธรรมเนียม แต่ นี่แหละพระนายสงฆ์ก็ยังคงอยู่ ไม่ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรจะมีไฟฟ้าจะมีความสว่างอย่างไรก็ตาม แต่พอเราอาจได้เอาเทียนพรรษามาถวายมาจุด มาเหมือนที่โยมจุดที่กระถางประทีปถวาย โยมเห็นแล้วเป็นยังไง มีปิติไหมจ๊ะ อ่ามีความสงบไหมจ๊ะ อารมณ์ใดที่เราจิตเข้าไปสัมผัสที่จิตเราเป็นกุศลล้วนจะเป็นอานิสงส์ทั้งนั้น อ่านี่เขาจึงบอกว่าอานิสงส์เหล่านี้นี่ทำให้เรานี้มีทิพจักขุจักขุญาณเกิดขึ้น เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะทิพจักขุญาณคืออะไร อ่าทำให้เรานี้มีหูทิตาทิพย์หรือเรียกว่ามี ตาที่เข้าถึงเรียกว่าดวงตาเห็นธรรมได้ง่าย เข้าใจหรือเปล่า อ้าวแล้วทำว่าดวงตาเห็นธรรมได้ง่ายก็ทำให้สายตาดีอีกนะ อ่าอย่างนี้ สายตาไม่ฝ้าฟาง อ่าอย่างนี้ แล้วโยมจะเอาอานิสงส์อะไร
มีสติปัญญา
สติปัญญาก็ต้องภาวนา นะถ้ามึงขาดภาวนาสตินะมันก็ไม่มานะปัญญาก็ไม่ต้องถาม
มีใจค่ะ
ดังนั้นคนที่จะมีสติปัญญาต้องหมั่นภาวนา เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ ภาวนานี่ไปสวรรค์ได้ นะ ไปพรหมได้ นะไปนิพพานก็ได้ภาวนา อานิสงส์เขา คำว่าอานิสงส์คือกำลังที่จะส่งไป นะ อันอานิสงส์การถวายนะ เทียนก็ภาษาผาประทีปโคมไฟทั้งหลายที่เป็นเกี่ยวกับความสว่างทั้งหลายนี้เนี่ยมันคือการให้แสงสว่าง เป็นการให้ทางให้แสงสว่าง อ่า พูดง่ายๆว่าบุคคลใดก็ตามถ้าเจออะไรที่ทางตันก็ดีเจออุปสรรคก็ดี บุญกุศลที่เราทำไว้เนี่ยเนี่ยจุดผางประทีปถวายเทียนเข้าพรรษาอ่า ถวายแสงสว่างเนี่ยบุญตรงนี้มันจะทำให้เรานั้น พ้นจากอุปสรรคได้เช่นเดียวกัน อ่า หรือว่าจะมีอุปสรรคอะไรจะมันจะมาขัดขวางทำให้เรานั้นมีอุปสรรคอะไรก็ตามให้เกิดความชีวิตมันมืดมน บุญกุศลตรงนี้แหละจะมีบุญมีคนมีบุญวาสนาเทพดาจะบุญหนุนคอยช่วย เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ ให้ความสะดวก ในชีวิตของเราอย่างนี้ นี่มันเป็นอานิสงส์กระแสบุญทั้งนั้น เข้าใจหรือเปล่าไม่ใช่อุบายว่าคนเราต้องมาถวายเทียนเข้าพรรษาถวายทำไมเพราะว่ามี ยุคสมัยนี้มีความสว่างไสวหมดแล้วไม่ใช่อย่างนั้น เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะมันเป็นการน้อมจิต ให้ได้กระแสแห่งบุญ กระแสแห่งความสงบ เข้าใจหรือเปล่า อย่าลืมว่าสมัยพุทธกาลก็ดีหรือสมัยก่อนที่ยังไม่มีความเจริญ ความทันสมัยก็ดีในยุคนี้เนี่ยเมื่อก่อนเขาใช้อะไร ใช้ตะเกียงใช้ผางประทีปใช้ เทียนใช้หรือเปล่าจ๊ะ แล้วในตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับบรรพบุรุษของเรา เข้าใจหรือเปล่า เออ อันการที่เราทำบุญแบบนี้ก็เราสามารถที่ได้บุญวิญญาณจิตวิญญาณบรรพบุรุษของเราได้เกิดแสงสว่าง มันเป็นการอธิษฐานบุญ นะ ทานเนี่ยวัตถุนี้มันเป็นวัตถุแห่งทาน วัตถุที่เราเอามาสร้างกุศล เรามันน้อมเข้าในดวงจิตแล้วอธิษฐานบุญแผ่ออกไป เหมือนเรามีกายสังขารเป็นกายหยาบเรามีจิตเป็นกายที่เป็นกายละเอียดแต่ที่อยู่ในกายสังขารแล้วก็กายหยาบเนี่ยมาสร้างกุศลเป็นทานก่อน หืมอย่างนี้มาอุทิศกายสังขารอุทิศสละเวลามาฝึกปฏิบัติในพรหมจรรย์อย่างนี้ เข้าใจหรือเปล่า นั้นทุกอย่างทุกสิ่งนั้นก็เป็นอุบายนะเป็นอานิสงส์ทั้งนั้น นะมันเป็นอานิสงส์ คือผลที่จะเกิดขึ้นหรือกำลังที่มันส่ง ให้เกิดสิ่งสิ่งนั้น นะอย่างนี้ บุญอะไรก็ตามแม้เพียงเล็กน้อยที่โยมทำมันมีผลทั้งนั้น เหมือนกรรมแม้เพียงเล็กน้อยก็ให้ผล ไม่ได้บอกว่าไม่ให้ผล ให้ผลทั้งนั้น แต่ว่าผลแห่งกรรมนั้นถ้ามันยังไม่มีกำลังพอมันยังไม่ให้ผล แต่มันกำลังก่อตัวกรรมดีที่เราภาวนาลงไปเมื่อโยมภาวนาจนถึงที่สุด แห่งกำลังภาวนาเนี่ย ภาวนาก็มีกำลังจนจิตเราตื่นได้เหมือนกันใช่หรือเปล่าจ๊ะ หืมอ่าการภาวนา เมื่อภาวนาจนจิตเนี่ย เราเจริญตัวรู้มากๆนะจนถึงที่สุดของตัวรู้มันก็ตื่นรู้นั่นเอง อย่างนี้ เมื่อมันตื่นรู้จิตมันก็เบิกบานผ่องใส นั้นอานิสงส์การถวายเทียนเข้าพรรษาจุดผางประทีปโคมไฟถวายแสงสว่างทั้งหลายเหล่านี้เป็นทางเปิดทางเปิดแสงสว่างให้ดวงจิตของเรา ถ้าเราทำธุรกิจการงาน เราก็อธิษฐานให้กับธุรกิจการงานที่มันติดมันขัด แต่ถ้าเราเป็นผู้อยู่ในทางธรรมเราก็อธิษฐาน ให้มันเกิดมรรคผลในทางธรรมมันเกิดแสงสว่างแสงปัญญา รู้เห็นแทงตลอดในอริยสัจสี่ในแปดหมื่นพระธรรมขันธ์อะไรนี้ เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ มันอยู่ที่อานิสงส์ว่าเราปรารถนาไปในทางใด ในทางโลกเราก็อธิษฐานแบบทางโลกทางธรรมเราก็อธิษฐานแบบทางธรรม อย่างนี้